ก็อยากจะให้อาจารย์เนี่ยนะคะอธิบายนิดนึงว่าเราจะวิเคราะห์วิจัยเพื่อให้ได้ผลว่าเอ๊ะตัวมีนางีเนี่ยช่วยในเรื่องของการต้านการอักเสบหรือว่าลดการอักเสบในร่างกายของเราเนี่ยจะทำยังไงอะคะ
อืม ค่ะ ค่ะอาจารย์จะเลือกใช้เซลล์แมคโครฟาจ
ค่ะ
มันอยู่ในร่างกายเรานะเมื่อร่างกายเราถูกสิ่งแปลกปลอมจู่โจมเข้ามา
ค่ะ
มันจะกระตุ้นให้เซลล์แมคโครฟาจนี้ทำงานมันจะหลั่งสารพวกไซโตไคน์เป็นสารที่เอามาจัดการกับเชื้อโรคหรือสิ่งแปลกปลอม
อ๋อ
ให้ทำลายไป
อืม
แต่ถ้าสมมุติเกิดทำลายไม่ได้สารไซโตไคน์นี่โอ้โหหลั่งออกมาเยอะมากเลยทำลายเซลล์แทน
เราก็เลยร่างกายเราก็เลยป่วย
ถูกต้องวิธีการทดลองเราก็คือเราก็ใช้เซลล์แมคโครฟาจ
ค่ะ
แล้วก็กระตุ้นให้เกิดการอักเสบ
อืม
แล้วเราก็เวลาทดสอบเราจะทำยังไงเราก็ต้องเอาตัวผลิตภัณฑ์เนี่ยเข้าไปทดสอบด้วยว่ามันไปลดไอ้ไซโตไคน์พวกนี้ไหมแต่ถ้าเกิดเราอยากจะรู้ว่าเอ้ยวิธีการทดลองเรามันถูกต้องไหมเราจะต้องใช้ยาหรือว่าสารมาตรฐานหรือเขาเรียกว่าเป็น
อืม
positive control ซึ่งโดยส่วนใหญ่เราจะใช้กลุ่ม เอ็นเซด อันนี้คือเป็นตัวหลักๆเลยเวลาปวดข้อปวดเข่าปวดหัวหรืออะไร
กินไปก่อน
ใช่การรับประทานยาที่มากเกินไปมันก็มีผลในเรื่องตับไตบางทีเนี่ยอาจจะมีผลต่อเรื่องของการเกิดแผลในกระเพาะอาหาร
ค่ะ อ๋อ อ๋อใช่เพราะเขาต้องกิน
หลังอาหารทันทีใช่หรือบางตัวเนี่ยอาจจะมีผลต่อเรื่องของคนที่มีปัญหาหัวใจอันนี้เป็น side effect
อาหารทันที อ๋อ มีข้อจำกัด
มีข้อจำกัด
ในการใช้เหมือนกัน
เพราะนั้นก็ต้องใช้ตามที่แพทย์แนะนำแต่เราจำเป็นที่จะต้องเอายากลุ่มนั้นซึ่งขายอยู่ในท้องตลาดเนี่ย
ค่ะ อือฮึ
เอามาเปรียบเทียบกับผลิตภัณฑ์ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยอาจารย์ก็ยังทำเขาเรียกว่าเป็น
มา
dose response ก็ยังทำหลายๆระดับให้
โอ้โห
เพื่อเอามาเปรียบเทียบว่าเมื่อคนรับประทานแล้วเนี่ย
ค่ะ
ขนาดมันเหมาะสมไหมอะไรอย่างเงี้ย
หรือขนาดไหนเหมาะสมที่รับประทานเข้าไปแล้วจะช่วยดูแลร่างกายของเราได้
ใช่แล้วก็ไม่เป็นพิษต่อเซลล์ด้วย